สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาเปลี่ยนลูกปืนล้อหลังนิสสันมาร์ชนะครับ ก็อาการของนิสสันมาร์ชที่ลูกปืนล้อหลังเสียนะครับ ก็คือเมื่อเวลาตอนที่เราวิ่งไปนะครับ ก็จะมีเสียงหอนนะครับ ดังวู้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 เข้ามาในรถครับทำให้หนวกหู เวลาที่เราขับรถนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันครับว่า ช่างเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับ เรามาเปลี่ยนผมไม่ได้เปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ ผมมาเปลี่ยนที่ร้านทำช่วงล่างนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือเราจะต้องมีลูกปืนล้อหลัง อันนี้คือราคาลูกปืนที่ผมต้องการซื้อมานะครับ ก็จะซื้อทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ราคาก็764 บาท นะครับ จริงๆแล้วรถผมข้างที่เสียคือด้านหลังด้านขวานะครับ ผมก็ซื้อด้านซ้ายมาด้วยเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าปกติแล้วถ้าหากเสียข้างหนึ่งอีกข้างก็จะเสียตามมาในเวลาใกล้ๆกันครับ ผมก็ควรจะเปลี่ยนทั้งสองข้าง เพื่อนๆอาจจะซื้อในราคาที่ถูกกว่าก็ได้นะครับ เพราะว่าก็จะมียี่ห้อเทียบ เคียงนะครับ ที่สามารถใช้ได้นะครับผมแต่ของผมซื้อมาจะเป็นลูกปืนของศูนย์นะครับ อันนี้ ก็จะเป็นราคาประมาณนี้ครับ เริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ ก็เอารถก็จะถูกขึ้นลิฟต์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการถอดล้อหลังออกนะครับ แล้วก็ทำการถอด ตรงดุมล้อออก แล้วก็ทำเอาลูกบล็อกขันออกครับ ก็จะได้ฝาครอบจานเบรกครับ เราก็มีโอกาสได้ตรวจสอบว่าผ้าเบรกหลังหมดหรือเปล่านะครับ ก็เช็คไปด้วยในตัวไปเลยนะครับ ก่อนเอาลูกปืนล้อหลังออกเขาก็จะเอาสลักนะครับ ที่ทำการหุ้มไว้ออกก่อนนะครับ ถึงจะออกได้ อันนี้ก็คือฝาปิดดุมลูกปืนครับ อันนี้ก็มาดูวิธีการเอาลูกปืนล้อหลังออกนะครับ ตอนนี้ช่างก็ขึ้นเครื่องไฮดรอลิกครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ก็ทำการลองแล้วก็ดันลูกปืนออกครับ ลูกปืนตกไปข้างล่างนะครับ ก็จะสังเกตดูว่าช่างเขาจะค่อยๆดันลงเรื่อยๆดันลงเรื่อยๆครับ จนหลุดออก หลังจากหลุดแล้วนะครับ ช่างก็จะเอาลูกปืนลูกใหม่นะครับ ที่เราได้ซื้อมานะครับทำการใส่ครับ โดยเอาลูกปืนตัวเดิมครับ ลองทับครับ เพื่อเป็นฐานให้เครื่องไฮดรอลิกทำการอัดลงไป ในฝาครอบจานเบรกนะครับผม ตอนนี้ช่างก็ทำการกะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดครับ ต้องตั้งให้ตรงๆครับ ป้องกันไม่ให้ลูกปืนมันเบี้ยวครับ ครับผมเห็นไหมครับ ลูกปืนก็จะค่อยๆลงไปตามภาพ นะครับ อัดลงไปเรื่อยๆอัดลงไปเรื่อยๆจนอัดไม่ลงอะครับ คืออัดจนสุด โรงเรียนตกแล้วโรงเรียนเจ๊ก หลังจากลูกปืนเสร็จแล้วนะครับ ช่างก็จะทำการใส่ตัวสลักนะครับ ลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ ยึดน็อตนะครับ โดยใช้ เครื่องปั๊มลมนะครับทำการยึดก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ แล้วก็ทำการปิดฝาครอบล้อครับ โดยเคาะเบาๆครับ ป้องกันไม่ให้ฝาครอบล้อเสียทรง ถ้าหากตัวนี้หายจะให้หายนะครับสำคัญมากเพราะว่าเป็นตัวป้องกันไม่ให้น้ำเข้าลูกปืน เพราะว่าถ้าเผื่อเข้าลูกปืนโอกาสที่ลูกปืนจะเป็นสนิมไม่เสียง่ายก็มีสูงครับ หลังจากนั้นก็ทำการประกอบล้อครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ ขั้นตอนของการเปลี่ยนลูกปืนล้อหลังครับ เพื่อนๆก็จะเห็นวิธีการในการเปลี่ยนลูกปืนล้อหลังนะครับ ว่าเปลี่ยนไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์การใช้งานก็อุปกรณ์ในการเปลี่ยนก็ไม่เยอะนะครับ การเปลี่ยนลูกปืนล้อหลังนะครับ ผมก็จะมีทริคนิดนึงว่าอาจจะเคยมีคนสงสัยว่าเอ๊ะลูกปืนล้อหลังเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ามันแตกที่ลูกปืนล้อหลังนะครับ ของผมเนี่ยอาการที่ผมสังเกตนะครับ ของลูกปืนล้อหลังจะแตกต่างจากการที่ยางมีอาการแข็งนะครับยางมีอาการแข็งเนี่ยเราจะต้องสังเกตได้ว่ายางเนี่ยบางทีอาจจะหลายปีแล้วนะครับผมเลยเกิดอาการแข็งอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการเสียงดังหรือมีเสียงอู้เข้ามาในตัวรถได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นลูกปืนล้อหลังนะครับ มันจะไม่เหมือนกันครับ ลูกปืนล้อหลังเนี่ยมันจะดังตั้งแต่พอเราเริ่มทำการขยับรถนะครับ แล้วก็ทำการวิ่งนะครับ ยิ่งความเร็วสูงเท่าไหร่ปุ๊บความดังก็จะยิ่งทวีคูณเพิ่มโดยแปรผันตรงครับกับความเร็วของตัวรถนะครับทำให้เกิดเสียงดังเข้ามาที่ตัวห้องโดยสารนะครับผม การเปลี่ยนล่ะคราวนี้การเปลี่ยนลูกปืนล้อหลังนะครับ ถ้าหากจะถามว่าเราจะเปลี่ยนกี่กิโลเมตร หรือเราจะเปลี่ยนก่อนนี้ไหมอันนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ว่าควรจะเปลี่ยนเมื่อมีอาการนะครับ ถ้ามีอาการก็เปลี่ยน เพราะบางทีก็อาจจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งเหมือนผม แต่ของผมเลือกเปลี่ยนสองข้างนะครับผมเพราะว่าต้องการให้ประสิทธิภาพในการใช้งานของลูกปืนทั้งสองข้างเนี่ยคือเท่ากันเวลาเสื่อมก็จะต้องก็ได้แตกไปพร้อมกันประมาณนี้ครับหรือว่ามีอาการแตกใกล้เคียงกันเราก็ทำการเปลี่ยนพร้อมกันไปเลย เพื่อจะต้องไม่ต้องเสียค่าแรงซ้ำซ้อนนะครับ ครับผม ส่วนระยะทางในการเปลี่ยนอันนี้ไม่แน่นอนครับ แล้วแต่คนถ้าเผื่อเราวิ่งบนถนน ราบเรียบปกติทั่วไปปกติก็ค่อนข้างนานครับกว่าจะเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นแสนกิโลเมตรเหมือนของผมนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าบางคนวิ่งทางเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย ก็อาจจะทำให้ลูกปืนแตกค่อนข้างเร็ว หรือบรรทุกของที่ค่อนข้างหนักหนักหนักคือในที่นี้หมายว่าหนักเกินกว่าภาระที่ ตัวรถที่จะรับได้ครับ จะทำให้ ภาระก็จะมาโหลดที่บริเวณลูกปืนล้อนะครับทำให้มีอาการคือแตกก่อนวัยอันควร หรือก่อนเวลาครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ ลูกปืนล้อแตก หรือไม่ทราบว่าลูกปืนล้อเนี่ยมันแตกหรือว่ายางมันแข็งนะครับผมก็ย้ำชัดเจนนะครับว่าลูกปืนล้อแตกกับยางแข็งนี่อาการไม่เหมือนกัน ถ้ายางมันแข็งเนี่ย ยางคือมันแข็งแข็งคือหมายว่าเสื่อมสภาพเงี้ยฮะคือเมื่อเวลาเราวิ่งบนถนนเนี่ยที่แตกต่างกันก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันนะครับ แต่ลูกปืนล้อนี่จะไม่เหมือนกันครับ ลูกปืนล้อเนี่ย ยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ ความดังก็จะทวีคูณตามความเร็วของ ที่เราเหยียบคันเร่งครับ 7 20 30 40 50 60 70 80 ไปเรื่อยๆครับก็จะดังมากขึ้นเรื่อยๆครับจนหนวกหูครับอันเนี้ยต้องสงสัยไว้ก่อนนะครับว่าตัวการที่ทำให้เกิดเสียงดังคือลูกปืนครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ